เนี่ยฮะ นี่นี่คือคลองกัลยาที่บางบ่อสมุทรปราการ แล้วพ่อหนุ่มคนนี้เสียชีวิตนะฮะ ดูเนี่ยช่วงระหว่างตีวงเสร็จปั๊บแล้วไปกระแทกเข้ากับ
วันนี้เรา จะมาทำการ
คือเรือของสองผัวเมียที่พายสวนมาอย่างที่บอกไป
แกะกล่องอะไรนะครับ
คนขับเรือเสียชีวิตส่วนสองผัวเมียบาดเจ็บสาหัสตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำมาถึงเนี่ยนะฮะ
ส่ง ส่งมาจาก
พบว่าพลเมืองดีช่วยกันนำสองผัวเมียขึ้นมาจากคลองได้แล้วเนี่ยอาการนะฮะ
ส่งส่งมาจากร้าน
ผัวเมีย คือไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ประเด็นคือ
นพดล นพดล
คนตายเนี่ยชื่อนายประสิทธิ์นาดำอายุสามสิบสองปีเท่านั้นเอง
นพดลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ออยู่ที่
มีบาดแผลที่
บ้านเลขที่ เจ็ดสองทับสองเก้าหมู่สี่
บริเวณศีรษะน่าจะพลัดตกจากเรือแล้วไปกระแทก
คลองกระบือ
นะฮะ ครอบครัว
อำเภอเมือง สมุทรสาครนะครับ อำเภอเมืองสมุทรสาคร ร้านถึงร้านเมืองทองโทรทัศน์
แม่แทบทรุดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับคือก็ไม่คิดว่าประสิทธิ์ลูกชายเนี่ยจะขับเรือหางยาวมาแล้วตีวงจนกระทั่งไปชนกับเรือสองผัวเมียที่ขับมาเหมือนกัน
ร้านเมืองทองโทรทัศน์ นะครับ เลขเลขที่สองหนึ่งทับเก้าหมู่สี่ตำบลร่อนทองบางสะพานจังหวัดประจวบนะครับ
เรือสองผัวเมียเล็กกว่าแล้วจังหวะที่ตกน้ำมันไปกระแทกของแข็งเนี่ยนะ คนที่เป็นพ่อ
คือร้านของผมเอง
อยากให้คุณผู้ชมลองไปฟัง
ร้านของผมเอง
คนที่เป็นพ่อเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเลยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะขับเรือหางยาวออกมาจากบ้านเนี่ย
เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะ ออกมาดูนะครับว่า
นะดื่มเหล้าและตั้งแต่เมื่อวาน
ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ
จนกระทั่ง
รอดูครับ
อะไร
นะฮะตื่นขึ้นมาเมาหลับในตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกกับพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปเอา
อะไรมันใส่ไม่ได้ส่งกลับไป เขามันจะเพิ่งมาเมื่อกี้
นี่ใช่ป่ะเนี่ย
เครื่องที่บ้านญาติแล้วก็
เออ
เนี่ย
ขับเรือออกมาเลย
อันนี้เหรอ
แล้วตัวเอง
เออมัน
ก็ได้ยินเสียงเรือเนี่ยมาจาก
ก็อันนี้แหละแต่ว่าผมเอามาใส่แล้วมันใส่กันไม่ได้
หายมาแล้วอยู่ๆมันก็เงียบไปเลย ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรีบออกมาดู
มันคนละเวอร์ชั่นกัน พอดีทางร้านเขาก็เลยให้ส่งกลับไปใหม่
อ๋อเขารับผิดชอบเออดีนะ
รับผิดชอบ
ชายในสภาพร่างไร้วิญญาณ
จะได้ค้ากันได้นานหน่อย อื
มันคนละเวอร์ชั่น
ม แอล จี แอล จี ใส่แล้วไม่ได้ไม่ใช้ไม่ได้
มันเข้าไม่ได้เอ่อ
โอ้มันคนรูรูน็อตรูอะไรไม่ตรงกัน
รูไม่รูสายไม่ตรงกัน เนี่ยสายตัวนี้มันเสียบเข้าไม่ได้
คือเนี่ยนะตำรวจก็
อ๋อ
สายตัวนี้ผมพยายามดัดแปลงตัดหัวมันออก
รอสอบปากคำญาติพี่น้องโดยเฉพาะคนในครอบครัวว่า
ตัดตัวนี้ออก
ประสิทธิ์ขับเรือหางยาว
มันก็ยังเข้าไม่ได้ปรากฏว่าไอ้ตัวผู้นี่มันใหญ่กว่าตัวเมีย
ความเมาหรือว่าไม่ชำนาญเส้นทางหรืออะไรกันแน่
อืม ก็ยังดีก็ให้ส่งกลับ
ไอ้นี่ของเดิมของเดิมของเรา
ของเดิมมันเลย
เออนี่
แล้วตัวเดิมถอดไปยังไง
ก็นี่
เอาแล้วเขาเป็นไง
ผมก็ส่งตัวนี้ไป
เออ
แล้วก็ส่งบอร์ดใหม่ไปเขาก็ไปเปลี่ยนเอาเอาหัวแจ็คตัวนี้เอาหัวแจ็คของเดิมมันออกแล้วก็เอามาใส่ตัวใหม่
อ๋อ อ๋อ
นี่ตัวใหม่ เพราะว่าผมไม่กล้าถอดกลัว
เอาแล้วส่งไปด้วยเหรอ
ส่งไปด้วยไปเอาหัวแจ็คมันนะ
อืม
หัวตัวเนี้ยหัวตัวเนี้ยหัวตัวเมียเนี่ย
อืมที่แปะไว้นะอืม
อ่า หัวตัวเมียเนี่ย ให้ให้เขาเปลี่ยนให้เนี่ย ตัวเนี้ย เขาได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อย นี่ของใหม่
ก็ นี่ก็เป๊ะเลยเอาตัวนี้ไม่มีอ่ะ
ฮะ ก็นี่ไง
โอ้ อ่าอ่า
เนี่ย ไอตัวนี้มันเป็นของไอตัวนี้
อืม
ไอตัวนี้เป็นของของนี้ ทีนี้ ไอตัวเนี้ยมันเสียบนี่มันเสียบนี่เข้าไม่ได้เนี่ย
อ๋อเข้ากันไม่ได้อ่า
มันเข้ากันไม่ได้มันคนละเวอร์ชันกัน เนี่ยมันเข้าไม่ได้ เนี่ยเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวผู้ใหญ่กว่าเห็นไหม
อืม
ตัวผู้มันใหญ่กว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ร่องมัน
เออ
อ่าแต่ขาเท่ากันหมดผมก็เลยส่งตัวนี้ไปอาจารย์อาจารย์นพดลบอกว่าให้ให้ส่งตัวนี้ไปส่งตัวนี้ไปแล้วก็ส่งไอ้เจ้าปัญหาสายตัวนี้ไป
โอ้โห โอ้โห
ไปเปลี่ยนนี่มันก็จะเข้าได้
ได้อย่างตอนนี้ได้แล้วล่ะ ยังบอกไม่ได้นะ
น่าจะได้ น่าได้แล้วเพราะว่าแกลองมาแล้ว
ก็ต้องลองมาแล้วล่ะ มันแน่นยังไง อ่ะ ตอนนี้ลองไหม มันฟิตได้ เฮ้ย อืมนี่ลองสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองข้างล่างจะไปโดนอะไร
ลองทำไม นี่
เออใส่ไม่ลงล็อกเอง
ไม่ไอตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าตัวตัวเนี้ยตัวผู้ตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าตัวนี้
อ่า
เวอร์ชั่นของพี่เป็นเวอร์ชั่นเก่า เป็นเป็นบอร์ดรุ่นเก่า
อืม
อ่าก็เลยส่งบอร์ดตัวนี้ไป
อ่า
ก็ส่งตัวนี้ไปเขาก็เลยไปถอดเอาของเราไปถอดเอาตัวนี้
ใส่ตัวนั้นอืม
ใส่ตัวนี้
อ่าเขาจัดมาให้เรียบร้อย
คือเออผมไม่กล้าไม่ไม่กล้าถอด
ไม่อ่า
เพราะมันเป็นของใหม่
ดีแล้ว
ไม่กล้าถอด
ดีแล้วล่ะได้เสร็จ
นี่นะครับเพื่อนๆนี่ของใหม่นะครับผมส่งตีกลับไปที่กรุงเทพ ให้ไปเปลี่ยนตัวเมียตัวนี้นะครับ
อ่า
เอาครั้งก่อนที่ผมโพสต์ให้ดูมัน
อ๋อ
ใส่ใส่ไม่ลงนะครับ นี่ของมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ดู ว่ามันได้ไหมเอาแค่นี้ก่อนนะครับ